อันนี้เป็นหนูเชื่องของเฮานะครับที่เฮาเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็อายุก็ขวบปีแล้วล่ะพี่น้องซุมนี้นะครับเฮาก็เล่นเขาไปเรื่อยๆจังซี่แต่ว่าอย่าไปยื้อมือแหย่ปากเขาเด้อครับเด้อ อย่าไปเชื่อใจปานใดเด้อหนูซุมนี้ <laughs> นี่ครับ นี่ <coughs> ครับ3ตัว ก็สิประมาณนี้ครับ อุ้มได้ครับผมอุ้มได้ สี่เลย <laughs> ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งหนูเชื่องนะครับเนาะหนูเชื่องในที่นี้คือเฮาสิมาแบ่งปันนะครับให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดมันนำนะครับเนาะหนูเชื่องของผมนี่มันจะมีรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเฮ็ดไว้คือ3ตัวนะครับเป็นตัวผู้นะครับเนาะเฮ็ดไว้ให้มันเชื่องสามารถจับเล่นอุ้มได้เลยนะครับแต่ว่า วิธีการเฮ็ดของผมนี่คือต้องมีเวลาให้มันจักหน่อยนะครับเนาะคือมันต้องจับหนูนะครับเนาะจับมือโดยใช้อาจจะใส่ถุงมือนะพี่น้องเด้อใส่ถุงมือก่อนที่แรกแล้วก็ก่อนที่สิขันชำนาญแล้วเขาจังมาใส่มือเปล่าแบบนี้นะครับหนูมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดนะครับคลิปนี้อธิบายสั้นๆจับใจความง่ายๆครับผมมื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหนูประมาณ 5-6 ตัวนะครับเนาะก็คืออยู่ในบ่อนี่เลยนะครับเนาะมันสิมีตัวผู้3ตัวตัวเมีย4ตัวนะครับเนาะสิพาไปเฮ็ดว่าวิธีการเฮ็ดเชื่องนี่เฮ็ดจังไดนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดแล้วก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเด้อพี่น้องเด้อวิธีการเฮ็ดของมันก็คือง่ายๆเลยครับคือเฮาก็ต้องสร้างความคุ้นเคยกับเขาคือจับเขาซะก่อนนะครับเนาะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย วิธีการทำเชื่องเนี่ย step แรกนะครับก็คือหนูนะครับที่คลอดลูกมาเนี่ยคลอดลูกมาแล้วอายุประมาณ มันอยู่น้ำพอน้ำแม่มันเนี่ยอายุประมาณ15 วันถึง20 วันเนี่ยก่อนมันสิลืมตาเนี่ยพี่น้อง ไปจับมันจับแล้วก็ มาเล่นกับเขาครับจับแล้วก็ว่างก็ซื่อนี่แหละจับมาอุ้มแบบลูบหัวทนุถนอมเขาแล้วก็ว่างลงคันพ่อแม่มันให้นะครับคันพ่อแม่มันให้จับพ่อแม่มันออกก่อนแล้วจังเล่นแล้วก็จังว่างลูกเขาไว้คือเก่า แล้วก็ให้พ่อให้แม่เขาเลี้ยงคือเก่าครับผม แล้วก็ถ้าแม่มันไม่ถ้าแม่มันเชื่องอยู่นี่ถ้าแม่มันเชื่องพ่อมันเชื่องอยู่ก็เฮาจับเคลียร์กันพ่อแม่เขาออกแล้วก็จับเล่นครับจับเล่นแล้วก็ว่างลง มือละเทื่อ 2-3 มือเทื่อนึงก็ได้นะครับเนาะนี่คือวิธีการเฮ็ดนะครับแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือหนูที่มัน เป็นพันธุ์ที่ มีความเชื่องอยู่แล้วหรือว่าเป็นพฤติกรรมของเขานะครับหนูมันจะมีพันธุ์ที่มันเชื่องนะครับสายพันธุ์ที่มันเชื่องหรือว่าสายที่เขาพัฒนามานั่นแหละสายโตเร็วสายเชื่องสายลูกดกอย่างก็แล้วแต่นะครับเป็นสายพันธุ์ที่พยายามพัฒนากันมาคือ มันเชื่องก็คือมันเป็นพฤติกรรมเป็นนิสัยเป็นเอาง่ายๆว่าเป็นสอดอของเขานะครับ <laughs> คือสัตว์มันก็จะมีพฤติกรรมของเขาคือคนนี่แหละครับผู้ลางคนก็เว้ายากผู้คนก็เว้าง่ายหนูตัวที่มันเว้าง่ายเนี่ยมันก็สอนง่ายหูไวนะครับบัดที่นี้เฮาก็สิมาเฮ็ดให้มันเชื่องโดยการ เวลาที่ยานมนะครับยานมนี่ของผมยานม30 วันนะครับ30 มื้อเพราะหยัง หนึ่งคือผมผสมแบบไม่แยกคลอดนะครับเนาะคันบ่แยกคลอดเนี่ยคือมัน หนูมันคลอดลูกเร็วครับมันผสมพันธุ์กันเร็วถ้าไม่แยกคลอดเนี่ยคือประมาณ28 25 28 วัน 30 วันเนี่ยถ้าหนูมันสมบูรณ์มันเสื่องไว้นี่ครับมันคลอดลูกปุ๊บเสื่องกันไม่เลยจังซี่ มันก็ติดลูกไว้25มื้อ28มื้อ30มื้อมันคลอดลูกซ้อนมาจังซี่เฮาจำเป็นต้องเอาลูกหนูชุดเก่าออกก่อนเพราะว่าบ่ซั้นแล้วมันน้ำนมมันสิบ่พอหรือว่าก็อาจหนูตัวแม่มันนี่ครับอาจสิกัดลูกมันถิ่มเพราะว่าน้ำนมมันบ่มีให้ลูกมันนะครับเนาะมันก็สิกัดถิ่มเลยเฮาก็เลยจำเป็นต้องแยกหนูชุดเก่าออกไปก่อนให้ไวให้ก่อนหนูคลอดลูกนะครับเนาะมันก็สิเป็นลักษณะนั้นคันแยกคลอดบ่มีปัญหาครับปล่อยให้เขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเลย ปล่อยให้เขาอยู่คันเป็นแยกคลอดนี่คือปล่อยให้เขาอยู่กับแม่เขาเลยเลี้ยงจนฮอด2เดือนก็ได้จักเดือนก็ได้จนมันใหญ่ซ่ากันก็ได้บ่มีปัญหานะครับเนาะแต่ว่าบัดที่นี้ วิธีการทำเชื่องนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวมันจะนอกเรื่องไปไกล <laughs> วิธีการทำเชื่องก็คือเขาจับพ่อจับแม่ออกจากบ่อเดิมนะครับเนาะวิธีนี้จะดีที่สุดแล้วก็สร้างความคุ้นเคยก็คือการจับเขาเล่นต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ว่ามันก็มีซุ่มที่เชื่องแล้ว เชื่องโดยสายพันธุ์เชื่องโดยสอดอของเขานะครับเนาะเชื่องโดยพฤติกรรมของหนูตัวนั้นนะครับเนาะกลุ่มนั้นคอกนั้นนะครับเนาะที่มันเชื่องอยู่แล้วจังซี่ก็เฮาก็สามารถเฮ็ดช่วง1เดือนก็ได้ หย่านมปุ๊บเนี่ยทำได้เลยแต่ว่าเอาพ่อแม่ออกเอาไว้ที่เดิมนะครับแต่ว่าหนูชุดที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ในตอนนี้ก็คือมันเป็นหนูที่เชื่องแล้วแล้วก็ผมย้ายลูกเล็กเนี่ยมาไว้บ่อนี้นะครับเนาะ มันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็สร้างความคุ้นเคยกันหน่อยนึงนะครับมันก็บ่สามารถที่จะว่าจับอุ้มได้เลยแต่ที่แรกนะครับเนาะแต่ว่ามันก็มีหนูซุ่มบางพวกก็คือบางชุดก็คือ หย่านมมานี่จับเล่นได้เลยบ่ต้องเฮ็ดหยังก็มีเลยพี่น้องเนี่ยมันเป็นหนูที่เชื่องเองโดยสายพันธุ์โดยธรรมชาตินะครับเนาะชุดนี้ก็พอสมควรในระดับหนึ่งก็คือ เชื่องในระดับประมาณ 50% นะครับเนาะในที่แรกก็คือมีบางตัวมันตื่นมันก็คู่ไม่หยังแน่ครับเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ นี่ก็คือวิธีการเฮ็ดหนูเชื่องครับสำหรับหนูชุดนี้พี่น้องถามมาเบิ่งนะครับเนาะตอนประมาณอีกประมาณ ตอนนี้เนี่ยหนูชุดนี้เนี่ยเกิดวันที่นะครับเนาะวันที่ของมันนี่อยู่ข้างๆผมนี่แหละนะครับเนาะ วันนี้เนี่ยวันที่23เดือน7ครับมื้อนี้เนาะครับเนาะแล้วก็ผมยานมมากกว่ากำหนดครับหนูชุดนี้นี่เกิดวันที่26เดือน6นะครับเนาะก็เหลืออีก จักมื้อล่ะจังสิครบเดือนเหลืออีก3มื้อนะครับจังสิครบเดือนนะครับเนาะก็ถามมาเบิ่งครับอีกประมาณ2เดือนนะครับให้หนูมันอายุครบประมาณ 2-3 เดือนมาความเชื่องของมันนี่เป็นจังไดนะครับเนาะแล้วก็หนูชุดนี้มันสิเป็นแปลกๆจักหน่อยนึงคือหนูมันสิเป็นสีออกมนๆขาวๆนะครับเนาะมนๆก็เลยมักว่ามันสีมันแปลกดีมันงามดีก็เลยเอามาเลี้ยงก็เลยว่าเฮ็ดเชื่องไว้นำนะครับเนาะเอ้าติดตามเบิ่งพี่น้องว่าวิธีการที่ผมแนะนำไปนี่มันสิเห็นผลจริงบ่นะครับหรือว่าเฮาเรียนรู้เฮ็ดไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับสำหรับวิธีการเลี้ยงหนูต่างๆเนี่ยเคล็ดลับต่างๆคันมีผมมี อีหยังกะสิมาแบ่งปันลงเรื่อยๆนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 4-5 ปีแล้วมั้งครับที่เลี้ยงหนูมานี่ก็มีวิธีไอเดียอีหยังดีๆก็มาแนะนำลงในคลิปลงในช่อง YouTube นี่แหละครับเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ผมอาจจะ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงเนื่องจากว่าผมเฮ็ดหนูเนื้อครับทำแปรรูปหนูเนื้อสดซีลสุญญากาศจังซี่จำหน่ายมันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเฮาหน่อยลงก็เลยสิมีคลิปหน่อยลงจักหน่อยนึงแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดเรื่อยๆครับผมแบ่งปันความรู้ตรงนี้ลงเรื่อยๆนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็คันคิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นำนะพี่น้องกดทุกหม่องเลยที่ <laughs> มันติดตามได้นะครับให้กำลังใจกันครับผมมีอิหยังดีๆก็สิมาแนะนำนะครับผมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับผมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ